มาแล้วครับผม Starbucks Store รับเติม game pass rate 9รับส่งไวส่งเร็วภายใน 15 นาที gift ได้ทุก map ที่เขาจะ gift ได้ ได้ชัวร์แบบ1ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องกลัวโดนโกง และยังมีระบบ gift card ปลอดภัยแบบ 100%เริ่มต้นที่ราคา 279 บาท อันนี้มีแฟชั่นแถมให้เราด้วย แล้วยังมีบริการอื่นๆ อีกมากมาย อย่าลืมมาใช้บริการ Starbucks Store กันด้วยนะผม สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะผมวันนี้เรามาอยู่ใน map Anime Souls Simulator กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งนี้เรามาในอัปเดตที่ 4 นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าอัปเดตที่ 4 เนี่ยเขาเพิ่มอะไรกันมาบ้างนะครับ ไปกันที่หัวข้อแรกครับผม หัวข้อแรกเนี่ยแน่นอนครับเขาจะเพิ่มโซนใหม่ครับ เป็น anime หัวพี่เลื่อยนะครับ Chainsaw Man อันนี้ก็จะเป็นแบบเพิ่มฮีโร่7เพิ่ม4คาร์ดเพิ่มดาบ 5 อันนะครับ แล้วก็มีออร่า 2 อันนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ครับเพิ่ม quest จากโซน slime แล้วก็ลงมาข้างล่างตรงนี้ครับ ตรงนี้เขาจะเพิ่มเป็นการันตี legend กับ mythic นะครับ การันตี legend เนี่ยเราต้องเปิดไป 750 ตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการันตี legend แล้วก็การันตี mythic เนี่ยอยู่ที่ 3,000 นะครับ แม่มีระบบการันตีก็แบบค่อยแจ่มขึ้นมาหน่อยนะครับ แล้วก็ลงมาตรงนี้ครับผมเพิ่มระบบ passive แต่ว่าอยู่ในโซนของหัวพี่เลื่อย โอ้โห ไกลจัดเหมือนระบบ passive เนี่ยต้องตีบอสนะครับ แล้วเขาจะแบบให้ที่สุ่มมาเหรอ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะแบบไปไม่ถึงอ่ะ น่าจะนานเลยผมอ่ะเพิ่ง re-rank มาด้วยครับ อันนี้ครับเพิ่มตู้ elite เข้ามาครับอยู่ในโซนของ hunter อันนี้คือแบบโคตรแจ่มถ้าทุกคนสังเกตดีๆเนี่ยตัวละครของผมเนี่ยมันจะมีแบบแสงแดงๆเห็นไหมทุกคน อันนี้คือผมไปทำระดับ elite มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับ การที่เราจะทำสัตว์เลี้ยง elite ได้เนี่ยเราต้องแบบพัฒนามาจากร่าง shiny นะทุกคน คือเราต้องทำเป็น shiny ก่อนครับ แล้วก็ถึงจะทำเป็นแบบ elite ได้นะ เห็นไหมครับ ตัวไหนที่เราทำแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นแบบกรอบสีส้มๆหน่อยนะครับ ตัวนี้ปู่ผมได้ทำเป็นระดับ elite นะ พลังอยู่ที่ 420 นะครับ คือถ้าเป็นร่าง shiny เนี่ยก็จะอยู่ที่ 210 นะครับ ถ้าเป็นแบบทำเป็น elite นี่ก็คือเพิ่มมาแบบเท่าตัวเลยนะ ถามว่าระดับ elite เนี่ยทำยังไง คือเราก็ต้องมีปู่นะครับ shiny 5ตัวนะครับ เหมือนการทำเป็น shiny เลยนะครับ แต่ว่าสำหรับตู้ elite แล้วเนี่ยต้องการตัวที่เป็นระดับ shiny เนี่ย5ตัวโอ้โหแต่ผมเนี่ยขาดปู่ตัวเดียวเดี๋ยวว่าจะมาเปิดหาเสริมอยู่นะครับ ผมก็เลยแบบรีบๆทำทีมก่อนก็คือเป็นทีมของเมลิโอดัสนะเพราะว่าตอนนั้นผมสุ่มทิ้งไว้ไงนะครับก็เลยแบบเอ้ยลองมาทำดูเห็นมีเยอะนะครับ พลังก็จะอยู่ที่ 256เขาเป็นตัวระดับ legend นะมันแบบสุ่มง่ายไงผมก็เลยแบบเอามาทำนะครับทุกคน เดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนนะครับสำหรับอัปเดตที่ 4 นะผมทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะมาครับผมเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไปเดี๋ยวเรามาทบทวนกันหน่อยดีกว่าว่าอันไหนที่มันแบบดูแล้วเพิ่มพลังให้เราเยอะนะครับ หลังจากที่ผมเนี่ยเล่นมาแบบ 200 กว่าชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่จำเป็นต้องอัพตลอดนะครับ ก็คือเป็นการอัพคาร์นั่นเองนะครับ ถึงมันจะแบบรีทุกอย่างนะครับ แต่ว่า หลังๆเนี่ยคือถ้าเล่นมาแบบช่วงหลังๆเนี่ยอัพคลาสเนี่ยเป็นอะไรที่แบบเพิ่มพลังได้เยอะมากครับคือเขาจะเพิ่มแบบเท่าตัวเลยครับทุกคนแล้วก็ข้ามมาดูตรงนี้ครับผมสำหรับดาบนะครับในส่วนของดาบก็ดีครับเขาจะแบบว่าเพิ่มนะแต่ว่าไม่เพิ่มเท่ากับการอัพคลาสนะครับแต่ว่าข้อดีของเขาก็คือเท่ขึ้นมาหน่อยนะเท่ครับแต่ว่าก็จะอัพถูกกว่าการอัพคลาสนะครับแล้วก็ไม่ต้องรีอะไรด้วยนะครับแล้วก็มาส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับในการที่เราจะคูณพลังได้เยอะๆนะครับนั่นก็คือการสุ่มสัตว์เลี้ยงที่มันแบบระดับสูงๆนะครับแล้วก็ทำเป็น elite นะครับคือสัตว์เลี้ยงเนี่ย ช่วยเราค่อนข้างเยอะเลยนะครับอันนี้เราอาจจะต้องแบบไปหาสัตว์เลี้ยงดีๆหน่อยนะครับอย่างผมเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปหานะคือถ้าผมมางองๆแงงๆอยู่งี้ก็กว่าจะขึ้นไปด่านของหัวพี่เลื่อยได้เนี่ยก็น่าจะนานนะครับผมนะครับแล้วก็ระบบออร่าเนี่ยจำเป็นมากนะครับทุกคนนอกจากจะทำให้เราเท่แล้วเนี่ยเขาจะแบบคูณพลังได้เยอะมากนะครับนี่ครับสำหรับโซนออร่าแต่ว่าเราก็ต้องใช้ rune ในการอัพด้วยนะครับทุกคนส่วน rune นะครับทุกคนได้จากการลงดันนะครับอย่าลืมมาลงนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันครับคือเวลาเราลงดันแล้วเราตีบอสได้เนี่ยเราจะได้แบบ rune มาครับนี่มันก็จะแบบว่าแบ่งเป็นสีๆนะครับคือในระบบ craft ตอนนี้ทุกคนผมว่าเขา craft ง่ายมากนะเพราะว่าเขาใช้อย่างละหนึ่งเองอะไอพวกที่แบบ boost แบบจำเป็นจำเป็นเนี่ยอย่าง Energy เนี่ยผมเนี่ยใช้แค่หนึ่งเองนะครับอันนี้ก็คือคูณ soul นะครับโอ้โหดูดิใช้หนึ่งนะครับ damage อะไรเงี้ยแล้วส่วนหินสีแดงกับหินสีฟ้านะครับเขาจะเป็นแบบใช้ทีละ2นะครับแต่เราจะได้ที่ spin นะครับนี่อย่างละหนึ่งก็ค้าไปเลยนะครับอันนี้ก็พยายามลงนะครับแล้วจะได้แบบมี boost ใช้ได้ตลอดตลอดเลยนะครับ คือแบบบางทีเราลงไปเนี่ยเขาไม่ได้ drop แค่อันเดียวนะบางทีก็ drop แบบ3 4 5อะไรแบบเต็มไปหมดเลยนะครับทุกคน มันก็อยู่ที่ว่าเราจะแบบดวงดี drop ได้มาแค่ไหนนะครับแล้วก็มาในส่วนของ achievement บ้างนะครับ achievement นี่ก็จำเป็นนะครับachievement การฆ่า monster เนี่ยเขาจะบวกพลังให้เรานะครับ 10%อันนี้เผื่อใครจะลืมไปนะแต่ผมเนี่ยฆ่าไม่ค่อยตายเท่าไหร่นะไม่ค่อยกระเถิบเลยสำหรับ quest นี้นะและก็ที่เขาเพิ่มมาล่าสุดเลยครับผมก็คือระบบ passive นะอันนี้น่าจะแบบช่วยเราแบบอาจจะตีมอนอาจจะช่วยเพิ่ม damage หรือช่วยเพิ่มอะไรสักอย่างนะครับในเรื่องของ passive เนี่ยแต่ผมยังเปิดไปไม่ได้นะครับก็เลยแบบเอามาดูให้ไม่ได้นะครับผมมาแล้วก็แถมระบบ skill ไปด้วยนะครับอันนี้ก็ไม่ได้คูณพลังงานแต่ว่ามันช่วยเสริมเป็น damage ให้เราได้ดีนะครับคือถ้าเราแบบได้ skill ที่มันแบบ mythic นะทุกคนนะครับอย่างอันนี้ระหว่างโกคูกับตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ยแต่เขามาจากเรื่องเดียวกันแหละผมไม่รู้ว่าอันไหนเขาจะดีกว่ากันนะทุกคนถ้าใครรู้ว่าไหนมันแบบมันแรงมันเฟี้ยวกว่ากันเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ด้วยนะครับโอเคครับผมทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากๆครับผมบ๊ายบายครับ